ขอบคุณพระผู้สร้าง ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณคุรุ ขอบคุณ Higher Self ขอบคุณ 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 ฉันซาบซึ้ง ฉันซาบซึ้ง วันนี้ ฉัน และจิตใต้สำนึก ได้ปลดล็อกสิ่งต่างๆ ทุกๆ เรื่อง ได้ปลดล็อกเรื่องการเงินที่มีปัญหา ได้ปลดล็อกชีวิตที่สับสน ตอนนี้ จิตใต้สำนึกจงฟังฉัน นับจากนี้ ฉันต้องไปต่อ และฉันรู้ว่าทุกสิ่งเพียบพร้อมสำหรับฉันแล้ว จิตใต้สำนึก จากนี้เป็นต้นไป ฉันต้องการให้สถานะการเงินของฉันแข็งแกร่ง มั่งคั่ง ร่ำรวย มีเงินไหลมาทุกทิศทุกทาง มีเงินไหลมาอย่างง่ายดาย โดยไม่คาดฝันและไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ดี จิตใต้สำนึกจงฟังฉัน ฉันรู้ว่าจักรวาลมีเงินที่เหลือเฟือ จักรวาลมีเงินจำนวนมากให้กับทุกคนอย่างไม่จำกัด ฉันจึงขอมอบหน้าที่ในการดึงดูดเงินให้เธอจัดการ ฉันเชื่อและศรัทธาว่าพระเจ้าจะมอบหนทางที่ง่ายดายแก่เธอ ให้เงินจำนวนมากมายมหาศาลไหลเข้ามาสู่ฉันทุกทิศทาง ตลอดเวลา แม้กระทั่งยามฉันนอนหลับ แม้กระทั่งยามฉันตื่น และทุกขณะ ฉันเชื่อว่าพระเจ้าก็รับรู้คำร้องขอของฉัน ฉันรู้ว่าจิตใต้สำนึกของฉันมีความชาญฉลาดที่จะเปิดเผยช่องทางแห่งการเงินให้กับฉัน พระเจ้าเบื้องบนได้รับคำร้องขอของฉัน และกำลังจัดการให้ฉันแล้วในตอนนี้ อะไรที่ฉันต้องการซื้อใหม่ ไม่ว่าจะมีราคาเท่าใด เงินจำนวนนั้นจะถูกจัดหามาโดยพระผู้สร้างเบื้องบนผ่านจิตใต้สำนึกของฉัน จิตใต้สำนึก เธอจงแสดงอำนาจของพระเจ้าเบื้องบนออกมา พระเจ้าจะพูดผ่านเธอเพื่อบอกหนทางที่ทำให้เงินไหลมาสู่ฉันจากทุกทิศทาง เธอจงดลใจให้ฉันตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง ในทุกกิจกรรมที่ตัดสินใจทำ ขอให้บอกฉันให้ตัดสินใจที่ถูกต้อง ในการทำงานและการลงทุนทุกครั้งไป จงกระซิบเพื่อบอกฉัน ฉันควรทำในสิ่งใด เพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างง่ายดาย จิตใต้สำนึก จงฟังฉัน เธอจงนำทาง จงทำให้ความร่ำรวยเป็นของฉัน จงทำให้ความสำเร็จเป็นของฉัน จงทำให้ความสุขและความยินดีปรีดาเกิดขึ้นแก่จิตใจฉัน ฉันเปิดรับ เปิดรับ เปิดรับสิ่งเหล่านี้ตลอดมา และเปิดรับ เปิดรับตลอดเวลา จิตใต้สำนึก ฉันคือบุคคลที่ได้รับการเอาใจใส่ให้มั่งคั่งร่ำรวยสถานเดียวจากพระผู้สร้างเบื้องบน พลังอำนาจแห่งพระผู้สร้างจักรวาลกำลังส่งชีวิตให้แก่ฉัน พลังแห่งความมั่งคั่ง พลังแห่งความสุขมาสู่ตัวฉัน จิตใจของฉันได้เปิดกว้างและเปิดรับ เปิดรับ เปิดรับ ถึงพลังแห่งความมั่งคั่ง มั่งคั่ง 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 อย่างเหลือเฟือ และความร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีวันสิ้นสุด จิตใต้สำนึก ฉันเชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าจะเพิ่มจำนวนเงินในกระเป๋าของฉัน และเพิ่มจำนวนเงินในบัญชีธนาคารของฉันอย่างมากล้น ทั้งในขณะนี้ ทั้งในขณะนี้ และตลอดไป จิตใต้สำนึก เธอจงฟังฉัน เธอจงจัดการด้วยอำนาจอันชาญฉลาด ซึ่งพระเจ้าได้มอบให้เธอ อยู่ในตัวฉัน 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 เธอจงนำเงินจำนวนมหาศาลมาสู่ฉัน จงนำทางฉันทุกวันทุกคืน เธอจงดลใจตลอดเวลาทั้งยามตื่นและขณะนอนหลับ จิตใต้สำนึก ฉันเกิดมาเพื่อความร่ำรวย ฉันเกิดมาเพื่อเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินตลอดเวลา เงินจะหาทางมาสู่ฉัน เธอก็จะนำฉันไปสู่เงิน เงินกับฉัน เงินกับตัวฉันวิ่งหากันตลอดเวลา ด้วยความเร็วสุดคาดคิด เงินจำนวนมหาศาลกำลังเกิดขึ้นกับฉัน โดยฉับพลัน เงินมาสู่ฉันอย่างฉับพลันและน่าประหลาดใจอยู่เสมอ จิตใต้สำนึกของฉัน เธอจงเปิดเผยช่องทางแห่งการเงิน อันน่าอัศจรรย์ให้แก่ฉัน เธอจงปลุกแรงบันดาลใจและกระตุ้นประกายแห่งความคิดใหม่ๆ ให้เกิดกับฉัน ให้เกิดในตัวฉันตลอดเวลา เธอจงเชื่อมต่อจิตใจของฉัน กุมมหาสมุทรแห่งสติปัญญาอันไร้ขอบเขต ซึ่งจะทำให้ฉันได้พบหนทางและโอกาสแห่งการเงิน จงนำฉันไปพบขุมทรัพย์แห่งความมั่งคั่งเป็นคนแรก และทำให้ฉันได้ครอบครองความมั่งคั่งเหล่านั้นไว้ จิตใต้สำนึก ฉันรู้ดี ฉันเกิดมาเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ แล้วฉันก็รู้ดีว่า ฉันจะใช้เงินอย่างชาญฉลาด เพื่อความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และเพื่อประโยชน์แก่บุคคลอื่นๆ ให้มากที่สุด และนี่คือพระพรจากเบื้องบนที่อาบลงสู่ฉัน จิตใต้สำนึก ฉันมีความสุขมาก และฉันรู้สึกปิติในความร่ำรวยของฉัน ตอนนี้ฉันสัมผัสได้ถึงอำนาจแห่งความมั่งคั่ง ที่กำลังหลั่งไหลมาสู่ตัวฉัน ฉันรู้ดีว่าอะไรที่ฉันจับจะเป็นเงินเป็นทองจำนวนมากมายสำหรับตัวฉัน และครอบครัว ฉันหาเงินได้อย่างง่ายดาย และเงินจำนวนมากก็กำลังหาทางมาหาฉันอย่างมีความสุขเช่นเดียวกัน จิตใต้สำนึก เธอจงรู้ว่าเงินหาง่าย เงินจำนวนมากหาได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย จิตใต้สำนึก เธอจงรู้ว่าฉันเปิดรับและรักเงินทุกจำนวนที่มาสู่ฉัน ฉันขอบคุณเงินทั้งหลายที่เคยมาหาฉัน ที่จากไปชั่วคราว และกำลังกลับมาหาฉัน รวมทั้งฉันขอขอบคุณเงินที่อยู่ในกระเป๋า ในตอนนี้ ฉันรักเงินทั้งหมดที่กล่าวมา เงินสุดที่รัก ขอให้ชวนเพื่อนที่เป็นเงินทั้งหลายมาสู่ตัวฉัน ในทุกๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตร เหรียญ มูลค่า เงินสด เข้าบัญชีธนาคาร เงินต่างประเทศ ทุกๆสกุลเงิน เงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ มีทั้งแบงค์ 10 แบงค์ร้อย แบงค์ 500 แบงค์พัน อยู่ในกระเป๋า มากมาย และในทุกบัญชี ธนาคาร เงินที่โอนเข้ามาในโทรศัพท์ ฉันเปิดรับ ฉันรักทุกสกุลเงินในโลกใบนี้ ฉันเห็นตัวเลขในบัญชีธนาคาร ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต่อแต่นี้เป็นต้นไป ด้วยอำนาจของพระเจ้า จำนวนเงินที่ฉันปรารถนาปรากฏแล้ว ฉันขอมอบความไว้วางใจ และมอบหน้าที่ในการนำเงินมาสู่ฉัน ให้อยู่ในอำนาจของพระเจ้าพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง พระเจ้าผู้เป็นสากล และรักคนไม่เลือกชั้นวรรณะ ไม่แยกศาสนา ทุกสิ่งที่ฉันทำต่อไป จะนำพาความเจริญรุ่งเรือง นำความร่ำรวยทางการเงิน และมีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับในหมู่ผู้คนอย่างล้นหลาม ฉันมีความสุข ประสบความสำเร็จ และร่าเริงสนุกสนาน ตลอดเส้นทางที่ก้าวเดิน ฉันยินดีที่เงินได้หลั่งไหล มาสู่ตัวฉัน และนั่นคือ ตัวตนที่แท้จริงของฉัน และนี่คือความจริง ความจริงที่ว่าเงินนั้นหาง่าย ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย มากมายมหาศาลจากทุกสกุลเงิน ทุกวันตลอดเวลา ทั้งยามหลับและยามตื่น จิตใต้สำนึก ฉันขอขอบคุณ เธอที่ทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยม ในการนำความร่ำรวยมาสู่ฉัน ฉันขอขอบคุณสำหรับความร่ำรวยของพระผู้สร้าง ที่กำลังหลั่งไหลท่วมท้นตัวฉันอย่างเป็นอิสระ และนำมาซึ่งเงินจำนวนมากมายมหาศาลไม่มีวันหมดสิ้น ไม่มีวันสิ้นสุด ฉันขอบคุณร่างกายของฉัน ทุกๆส่วนที่ทำงานสอดคล้อง ประสานเพื่อเปิดรับความมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังหลั่งไหลมาทุกขณะ ฉันกำลังรอรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล ที่กำลังเดินทางมาสู่ฉัน อย่างยินดีและมีความสุข จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยที่ฉันต้องการ อยู่พร้อมแล้วในตอนนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดเงินตราบเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าเงินจำนวนเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรที่ครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้ว ในตอนนี้ จงนำมันออกมา จงทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา จิตใต้สำนึก ฉันรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับทุกสิ่งที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับอำนาจของพระเจ้า ที่กำลังทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลา ปรากฏตัวอยู่ตลอดกาลและไม่มีวันหยุดนิ่ง พระเจ้าเบื้องบนผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งพลังงาน อันก่อกำเนิดทุกสรรพสิ่ง ฉันขอขอบคุณที่เส้นทางไปสู่ความมั่งคั่งได้เปิดกว้างให้กับฉันแล้วในตอนนี้ พลังความร่ำรวยของพระเจ้าได้หลั่งไหลมาสู่ฉันอย่างไม่ขาดสาย พลังแห่งความร่ำรวยได้อาบท่วมเนื้อตัวร่างกายและจิตวิญญาณของฉัน เงินจำนวนมากขึ้นอย่างมหาศาลกำลังมุ่งหน้ามาหาสู่ตัวฉันในทุกๆวัน เงินหลั่งไหลมาหาฉันตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งยามหลับและยามตื่น แม้นยามนอนหลับพักผ่อน เงินจำนวนมากก็หลั่งไหล มากขึ้น เป็นจำนวนมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น คือทรัพย์สินที่ไม่จำกัดของพระเจ้าเบื้องบน ที่ส่งมาให้แก่ฉัน และมีจำนวนมากกว่าที่ฉันต้องการหลายเท่าเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ